สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่ สิบห้า เดือน สิบเอ็ด นะคะ เริ่มต้นที่ time frame daily นะ วันนี้ราคานะคะยังทรงตัวเหนือ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ time frame นี้นะคะ เมื่อวานราคาก็เลือกทางนะคะว่าจะทำ new high ใหม่ พอทำ new high ใหม่แล้วเนี่ยมันจะขึ้นต่อหรือเปล่า มาดูกัน ถ้าเป็นมุมมองของ time frame daily นะครับ ตอนนี้ราคาเพิ่งจะมาทดสอบเอ่อเลเวลสำคัญนะครับ ที่เรามองเมื่อวานว่าถัดจากเอ่อ resistance สำคัญถ้ามันขึ้นต่อได้มันมีโอกาสไป test ก็คือแถวบริเวณ หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง ถึง หนึ่งเจ็ดแปดสาม นะคะณแท่งปัจจุบันกำลัง test บริเวณนั้นอยู่ ถ้า test บริเวณนั้นแล้วผ่านเลเวลถัดไปของ resistance นะครับ ถ้าเรามองใน time frame daily คือบริเวณนี้นะครับ ที่ราคาจ่อที่จะขึ้นไป test นะคะ ก็คือ หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดจุดเจ็ดเก้า บริเวณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าดูจากมุมมองใหญ่เนี่ย จากราคาปัจจุบันที่เขาวิ่งอยู่ไปถึงตรงนั้นนะครับ สองพัน กว่าจุดนะ ไปไหวหรือเปล่านั้น ต้องเช็ค time frame ย่อยแล้วก็ indicator ตัวอื่นด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วตอนนี้ทั้ง time frame daily แล้วก็ สี่ ชั่วโมงนั้นเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงแล้วนะครับ แล้วก็ time frame สี่ ชั่วโมงนั้นเขาเหมือนกับว่าเอ่อเป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างจะโอเวอร์เลยทีเดียวแหละเนาะ มาดูแรงซื้อแรงขายนะครับ แรงซื้อที่พักตัวเมื่อวานนะคะ วันนี้ฟื้นขึ้นมาเล็กๆนะคะ แต่แรงขายยังไม่มี เพราะฉะนั้นกดไม่ลงนะครับ โอเค มาดูสี่ชั่วโมงดีกว่า ที่สี่ชั่วโมงครับ เมื่อชั่วโมงก่อนหน้าราคากระตุกขึ้นใหม่ทำ new high นะคะ เหมือนที่เราคุยกันไปแล้วว่าเขากำลัง test บริเวณแถว หนึ่งเจ็ดแปด แปดหนึ่งถึงแปดสาม เนาะ ตีรวมๆว่าตรงนี้แล้วกัน อันนี้เป็น resistance นะคะสำคัญอยู่เหมือนกัน test แล้วก็เด้งกลับเนี่ยจะผ่านหรือเปล่า วันนี้กรอบราคาของ สี่ ชั่วโมงนะคะ อยู่ระหว่าง หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่จุดเก้าหก กับ support ที่ หนึ่งเจ็ดห้าสามจุดหนึ่งหก นะ เพราะฉะนั้นตัวตัดสินนะคะ วันนี้เรามันน่าจะเป็นทรงขายเมื่อวานนะคะ ก็คือถ้าปีน daily high ได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะไปเลเวลถัดไปที่ถัดจากเทียบที่เพิ่งทดสอบเมื่อกี้นะครับ ก็คือปีนสี่ชั่วโมงที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ มีโอกาสไปต่อ ถ้าไปต่อ เลเวลถัดไปของ resistance สำคัญมีตรงไหนบ้างนะคะ เลเวลถัดไปก็คือสุดระยะสวิงรายวันเลยนะ วันนี้อยู่ที่บริเวณราคา เดี๋ยวเล็งให้แป๊บนึงมันเล็ก แถว หนึ่งเจ็ดเก้าหก นะคะดันกี้ก็ตีรวมๆเอาว่าแถว หนึ่งพันแปดร้อย แล้วกันเกือบถึงแล้ว <laughs> แต่จริงๆตัวเลขคือประมาณ หนึ่งเจ็ดเก้าหก นะคะ แล้วก็ resistance สำคัญถัดมาก็เป็นแถว หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยสอง นะคะบริเวณนี้แล้วถัดขึ้นไปอีกนู่นนะคะค่อยเป็น หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด เหมือนที่มองเห็นที่ Time Frame Daily นะคะอันนี้คือเลเวลสำคัญของ Resistance ในกรณีที่ราคาไปต่อเนาะ มาดูแรงซื้อแรงขายของ Time Frame นี้หน่อย แรงซื้อหน้าแท่งปัจจุบันนะคะยังเต็มอยู่นะคะแต่ว่า เอ่ออีกสี่สิบกว่านาทีจะจบแท่งนี้ก็ติดตามดูว่าเขาจะปิดในกรอบไหม กรอบสี่ชั่วโมงนี้นะคะ หรือว่าเขาจะปีนขึ้นไปข้างบนได้นะอันนี้คือตัววัดของคุณวันนี้เลเวลวัดใจของคุณอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเขาปีนไม่ไหวแท่งถัดไปแล้วแรงแรงซื้อเริ่มตก แล้วแรงขาย หรือว่ามันตกแรงบ้างราคาอาจจะถอยกลับลงมาหรือว่า พักตัวลงมาได้นะพอพักตัวตัวลงมาเนี่ย ถ้าเป็นมุมมองของสี่ชั่วโมงนะคะ support ที่อยู่ใกล้ๆคือตรงนี้นะคะ หนึ่งเจ็ดห้าสามจุดหนึ่งหก นะแต่ใน time frame ย่อยนะคะอาจจะมี support ย่อยกว่านี้เอามาดู support ย่อยนะคะของ time frame เอ่อ เอช หนึ่ง นะคะก็คือตอนนี้แบบ กำลังเลือกทางว่าจะปีนหรือจะเข้ามาในกรอบนะคะ support ที่อยู่ใกล้สุดตอนนี้คือหนึ่งเจ็ดหกแปดนะคะ ถอยลงมาค่อยเป็นหนึ่งเจ็ดห้าสาม ถ้าหลุดกรอบสี่ชั่วโมงนะคะเลเวลถัดมาของ support ที่อยู่ด้านล่างนะคะก็คือบริเวณนี้เลเวลนี้ เมื่อวานก็เล็งอยู่ว่าจะไปถึงหรือเปล่าก็คือแถวหนึ่งเจ็ดสี่ห้านะคะ สี่ห้าจริงไหมหนึ่งเจ็ดสี่หกจุดห้าเก้าแถวๆนี้นะคะและวันนี้สุดระยะสวิงข้างล่างของเรานะคะอยู่ที่หนึ่งเจ็ดสามสองนะคะหรือว่าแถวแถวหนึ่งเจ็ดสองเก้านี่แหละนะ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วจริงๆราคายังเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงนะคะเขาหายเขายังยกเรื่อยๆแล้วก็โลเขายังยกเรื่อยๆนะคะแต่ให้เรามาระวังจังหวะเหมือนเมื่อวานคือ อย่างที่บอกว่าสี่ชั่วโมงมันเริ่มโอเวอร์ขั้นสุดนะคะถ้าเกิดแรงซื้อหรือว่าแรงขายมันไม่ไปต่อเนี่ยมันก็อาจจะเทแรงได้อยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นสรุปโดยภาพรวมแล้วนะคะราคาก็ยังมีโอกาส ติดอยู่ในกรอบสี่ชั่วโมงนี้นะคะถ้าเขาไม่ไปต่อนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเย็นนี้ก็มีข่าวตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะประมาณสองทุ่มครึ่งก็อย่าลืมเช็คด้วยนะ เพื่อมันจะมีผลต่อการเปลี่ยนทิศทางของราคาทองคำภายในวันนี้นั่นเองนะคะ โอเคเห็นระดับการ วิ่งของวันนี้ละ ประมาณนี้เนาะ ไปละบ๊ายบาย